ที่นี่เขาใหญ่ครับ โอ้นี่ต้นไม้จริงๆนะครับเนี่ยดู โอ้เดี๋ยวมันจะอยู่ข้างบนมันจะ อู้ เออ พากินนะครับพามากินไอ้นี่เลยมันคือ
มีลูก3 คน
ทำเลยอันนี้เป็นแบบพวกรับแขก
ที่รัก someone follow
ก่อนกลับครับบรรยากาศ
ไปเลือกกันเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาที่สระบุรีแอนด์เขาใหญ่ กินนอนเที่ยวที่เดียวจบเลย
อ๋อรีวิวที่พักนะครับ ก็โอเคนะครับ สวยใช้ได้มีคาราโอเกะด้วย ยังไม่ได้เปิดนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องครัวว้าว สวยงาม
บรรยากาศโดยรวมถือว่าส่วนตัวมากๆ ชอบตรงที่ว่ามีต้นไม้เยอะๆ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวที่นี่น่าจะโดนนะครับ เดี๋ยวปักหมุดให้ คลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าจัดเต็ม ขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจเป็นที่ระทึกก่อนนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมานอน เคยมาพักอยู่ที่นี่ ตามมาได้เด้อ
ว้าว very good
ชั้นดาดฟ้ามีสระว่ายน้ำด้วยครับ โอ้โห บอกเลยว่าโดนใจวัยจ๊าบอย่างเราแน่นอน
Okay, bye go.
วัยจ๊าบ วัยรุ่น 90
<laughs> Can it float over? Oh, maybe.
คืนแรกของเรากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เราฝากท้องไว้ที่นี่ ร้าน River Cliff หรือแปลตรงๆก็คือข้างๆแม่น้ำนั่นเอง
วันนี้เราจะมาดินเนอร์กันที่ ร้าน River Crab ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาบอกว่าข้างนอกยุงกัด แต่ว่าเราก็ไม่สนใจแล้วครับ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าข้างนอกเราจะชอบบรรยากาศมากกว่า ว้าว สวย beautiful สวยมาก
ถ้าผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะนะครับ เป็นร้านที่ไม่ควรจะพลาดเลย อาหารอร่อยมาก ไม่แพงครับ เพราะว่ามันอร่อย มันสมราคา มันสด มันใหม่ ต้องมากินนะครับ
โอ้โห นี่ต้นไม้จริงๆนะครับเนี่ย ดู โอ้เดี๋ยวมันจะอยู่ข้างบน มันจะโผล่อยู่ข้างบน เดี๋ยวไปดู โอ้นะ โอ้นี่ เอ้า แต่ข้างบนทำไมไม่มีต้นไม้เขาตัดออก โอ้โห แต่ต้นใหญ่มากครับอันนี้
รูปครอบครัวก็มา รูปส่วนตัวก็มี จัดไป Morning วันที่2ครับ ก่อนอื่นขอเก็บภาพบรรยากาศก่อนเลยนะ เพราะว่าที่นี่สวยมาก บรรยากาศดี อยากให้เพื่อนๆได้เห็นหลายๆมุมนะ ถ่ายรูปได้ด้วยมี2ชั้นนะครับ
เออ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีโต๊ะพูลด้วย บอกว่าที่นี่เนี่ย ตอนเย็นเนี่ยก็ดูพระอาทิตย์ตกดินได้แบบมันชื่นใจ นะครับ ต้องมาต้องลอง มาได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ วันนี้จัดหนักหน่อยเพราะว่าต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ แต่มันอร่อยเหลือเกินเกินห้ามใจครับ อร่อยทุกเมนู ต้องลองต้องมากิน ตามมากินได้ที่คาเฟ่ลอล่าบาร์แอนด์รีสอร์ทเขาบอกว่าตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกด้วย ตรงนี้เลยบรรยากาศดีมาก
โอ้ สวย
โอเค หลังจากที่เราได้รับพลังเต็มที่แล้ว เราก็ลุยกันต่อที่สถานีนี้เลยนะครับ เรามาที่นี่คือน้ำตก7สาวน้อย
โอเคอันนั้นเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ
มีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน
เราไม่เดินไปทางนั้นพอดีเราลงจากตรงนี้มาแล้วเราก็มาตรงนี้เลยนะครับอันนี้ชั้นที่สองน้ำตกประจำน้ำตกจำปีสีทอนครับ ไปเราบอกว่าชั้นที่สามอีก 200 เมตร
บียองก้าก็สนุกถ่ายรูปเก็บภาพแบบว่าฟินๆ
ใกล้กันมาก
ใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติแนะนำที่นี่เลย เพราะว่ามันธรรมชาติสุดๆ เพราะว่าเขาเป็นอุทยานแห่งชาติ
ก็มีคนเล่นอยู่ตรงนั้นครับ
ด้วย จริงๆแล้วสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยแต่วันนี้ฝนตก
ฝนตก
ลงเล่นได้เป็นบางจุดนะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกและที่นี่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของมวกเหล็ก ก็จะเก็บภาพได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตก แต่บอกคำเดียวว่าฟินสุดๆ ต้องไปโดนกันนะจ๊ะ ตามไปเที่ยวเลย มาครับ ระหว่างทางเรามาเจอไอ้นี่เลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาซื้อขายกันยังไง
นี่เลยมันคือ
เอาสุกๆได้ไหมคะ
หมูน้อย
ได้ค่ะ
เพราะว่าซื้อให้ฝรั่งกินเขาจะ
กรอบ
จ้ะ
เรื่องสุก
จ้ะ
ๆหมูน้อย
เขาไม่เคยกินแต่ให้เขาชิมต้องให้เขาอร่อยกับ
หมูหัน
จ้ะจ้ะ
เรา
กรอบขายยังไงครับ
ขายยังไงคะ
อันนี้ 500ค่ะ
โอ้
อันนี้
โอ้
500
1,100 1,100
โอ้
อ๋อ
โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไก่
อันนั้น
โอ้ค่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะเด็กๆ500 อัพครับ
โอ้ยมิสเตอร์ทอด
ทีนี้เวลากินนะเขาถามว่ากินยังไง
อ๋อจะสั่งให้เป็นชิ้น
จะสั่งให้เป็นชิ้นแล้วก็กินเนื้อมันได้กินได้ทำ
กินได้ครับ
อันนี้1,000
แล้วมีน้ำจิ้มไหมคะมีน้ำจิ้มให้ไหม
ใหญ่
แล้วก็
เอากรอบ
หมายถึงว่าเราไม่มีที่กินเราใส่
อันนี้เท่าไหร่
มีให้ค่ะมีให้ครบเลยค่ะ
ครับอันนี้เท่าไหร่500
อันนี้500
อ๋อเล็กใหญ่
500
จ้ะ
เอาไม่เรา
ครึ่งตัวเท่าไหร่
ครึ่งตัวไหม
อันนี้400จ้ะ
เพราะเราไม่มี
เอา 400 500
เหรอ
เอา900 500ไปเลย
ตกลงราคากันอย่างเมามันสุดท้ายได้ตัวละ500
เขาก็อยากขาย 400
บาท กำลังสนุกกันอยู่เลยนะครับ แต่ว่าฝนตกไม่หยุดเลย เราก็เลยต้องเข้าที่พักกันก่อน
โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น ตาตา โอเคตอนนี้เราอยู่ในฟาร์ม ถ้าเรามีตัวนี้เราจะมีอำนาจมาก อ้าวบี ชี follow you
มาครับวันนี้วันที่3แล้วเรามากันที่นี่ครับ
นี่
ฟาร์มโชคชัย เชื่อแน่ว่าหลายๆคน้ก็คงเคยผ่านมาแล้วแหละเนาะแต่สำหรับเราเนี่ยผ่านจริงๆคือไม่ได้เข้ามาข้างในแบบนี้นะพอเข้ามาเนี่ยก็ได้ฟีลความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะมันสนุกมากๆมันได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็
โอ นะครับตรงนี้บรรยากาศดี นี่เป็นแค่จุดแรกของเรา
บรรดาสัตว์หลายๆตัวเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลย
สำหรับ ต้องมีการจองทัวร์ก่อนนะครับทุกคน อันนี้เป็นฟาร์มแกะแล้วก็ตรงนั้นเป็น โคนม แล้วก็จะมีรถนะครับแบบเนี้ย ขับเข้ามาเขาจะคิดหัวละ100 บาทสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็สำหรับเด็ก50 บาทนะครับเราสามารถขับรถเข้ามาได้เลยขับรถส่วนตัวเข้ามาแล้วก็ชมในแต่ละจุด ตรงนี้เป็นจุดที่เราเพิ่งลงไปตะกี้นะครับก็คือจุด แพะเอ้ยแกะดิตรงนี้แหละสับสนตรงเนี้ยแกะ นะครับ ตอนนี้ก็เขานี้เราอยู่ที่นี่ครับ ไป
วันที่เราไปเป็นวันธรรมดานะครับก็จะไม่ คนก็จะไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นจุดของคาวบอย
อันนี้เขาเดินตามเลยอันนี้เป็นแบบพวกรับแขก
ตาถือแว่นไปละ ที่รัก someone follow you.
รับแขก
บรรยากาศเป็นกันเองสุดๆเห็นไหมครับทุกคนคนกับสัตว์นี้เป็นเพื่อนกันเลยนะครับตอนนี้มิสเตอร์ทอดกำลังเอาอาหารไปให้
เป็นพวก welcome นะแม่ น่ารักนะเขาโอเคครับนี่เป็นที่จุดป้อนอาหาร
กระต่ายเขาจะมีจุด
นะครับ อ๋อวอดดูด นม
I give mine to the smallest one.
<laughs>
One down.
อ๋อ
T-Rack, you want to do one?
No, it's okay.
You do.
อันนี้เป็น baby อ๋อ rabbit อ้าว my god อันนั้นเข้าไปในนั้น เข้าไปในนั้นไม่ได้
ทุกที่ก็จะมีดาวประจำตัวนี้ก็เป็นสายเขาเรียกอะไรนะตัวตึงตัวตึงครับเข้าไปอยู่ในกรงของกระต่ายน้อย
She special she special เนี่ยเขาเป็นคนดูแลที่นี่ น่ารัก
น่ารักมากๆเลยไหมครับดูแล้วก็ชื่นใจรู้สึกว่าสดชื่นนะคะก็ให้ความสุขกับเราเนาะ เราก็ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้บ่อยๆนะครับก็ใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่า เข้าไปนี้บอกได้เลยครับว่าเติมพลังงานชีวิตได้เยอะมากอยากให้ทุกคนตามไปเที่ยวกันนะครับ
โอเคครับเราอยู่จุดป้อน
ตา no want you to go close.
อาหาร วัว รีดนมวัวครับเราอยู่ตรง นี้
Okay, you sit down.
ว้าว ดีครับ
ที่นมวัวมีสองคนนะคะ
ตาให้นมก่อน
ให้ได้เลย ให้นม baby ดูนะวันนะ
<laughs>
ก้าวนมให้ baby ไหม
ให้ตัวอื่นด้วย
ตาธงก็ได้กลับไปป้อนนม
ให้ตัวอื่นน้ำแน่ตา
ลูกวัวนะครับ มีความสุขกันไป
อ๋อเออใช่ใช่ โอ้บี เย่ ตัว โอ้นั่นไม่กินใช่ ตัวนั้นอิ่มเหรอคะหรือว่าป่วย อ๋ออีชีฟูชีฟูฟูละอิ่ม นอนละ ตาเป็นผู้กล้า
มาครับได้เวลาความสนุกแล้วตาธงนะคะเป็นผู้กล้ารีดนมวัวครั้งแรกในชีวิตมิสเตอร์ทอสไม่รีดนะคะเพราะว่าเขาเคยรีดแล้ว <laughs> แต่พ่อเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับเราก็ตื่นเต้นแอบลุ้นไปด้วยว่า
ว้าย กาละครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ย
น้ำนมมันจะออกมาไหมและสุดท้ายมันก็ ออกมานะครับออกมานี่ไง แต่ว่าก็
ต้องรอใช่ไหมคะ
ไม่ได้อ
จังหวะ
อกเยอะเนาะ พ่อดีใจตาธงดีใจนะครับโอ้กว่าจะได้เนาะมันไม่ธรรมดา เราก็กลัวเขาเจ็บด้วยนะเอาจริงๆครับ
กว่าจะได้นมอ่ะนะ
แอบลุ้นอยู่แอบลุ้นอยู่ดูเขาทำไหม
ทำแบบนี้เหรอคะ
ใช่แต่ว่าเขาจะมีเครื่องดูดอยู่ปกติ
เขาทำมันจะออกกิ๊ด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 อย่างนี้เลย
บีบีเยอะเหมือน
มืออาชีพอ่ะลองดูอีกครั้งตาธง
ไอ้นั้นเลยเหมือนลูกโป่ง
I never see
<laughs>
อ๋อชีก็ยืนอยู่อ๋อตัวใหญ่มาก
first time.
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
ตาดูถังด้วยอย่าบีบไปทั่วที่ <laughs> ไปทั่วที่แปลว่า อันคนละทิศคนละทางบ่ เบิ้งทำแม่เบิ้งถังแม่ อ๋อถ่ายให้แล้วถ่ายให้แล้วรูปนะเออ
เอาสิถ่ายรูปเอา
เอ้ยตากู ถ่ายให้แล้วจะถ่ายเยอะอยู่
จะถ่ายได้
นะคะนี่เราก็
ได้เวลาของบิยองก้ามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนรักสัตว์มากๆนะครับแล้วก็
เป็นหัวนมมัน
คือเอาแต่นิ้วคือเอาแต่ข้อเดียว
เหมือนเข้าใจสัตว์นะเขาก็พยายามไม่กลัวเลยนะคะ
เออบอกบีแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
บิยองก้าเป็นคนที่
มันคือ
ยเอ้ย
ไม่กลัวสัตว์อะไรเลยแล้วก็
เอาแต่เต่าเดียวจ้ะ
เขาเจ็บ
เขาก็ฟินมีความสุขมากๆดูจากสีหน้าสิครับ
เพราะว่าข้างในมันลึก มันไม่ถนัดเขาก็ให้เอาตรงนี้
อ๋อบีบีบีโนบีโน
บีชอบไหม นะครับนี่อันนี้คือนมวัวมันจะมีนมเอ้ยไม่ใช่วัวนมใช่ไหมพี่เขาเรียก
ค่ะวัวนม
ถ้าไม่ใช่วัวนมก็จะไม่มีนมเลย มันก็มีใช่ไหม
มันก็แบบว่าถ้าวัวแบบอย่างอื่นเขาถ้ามันเป็นเพศเมียคือถ้ามีการแบบ
อ่ะงงก็งงกับตัวเองเหมือนกันครับว่าถามอะไรลงไปเนี่ย
มีการผสมมีการอะไรเงี้ยค่ะ
เขาก็ต้องสร้างมันขึ้นมาได้เนาะ
ใช่แต่ถ้าว่าเป็นวัวสาวจะยังไม่มีน้ำนม
อันนี้อายุเท่าไหร่คะพี่
ต้องมีการ ตอนนี้ก็6 ปี
อ๋อ 6 year yeah ไหม
มีชื่อไหม
มีชื่อไหม
อ๋อมีค่ะ อันนี้เป็น
ชื่อว่า
อ๋อจำปี
จำปี ชี
อ่ะมาถึงการรายงานตัวกันหน่อยชื่อน่ารักเชีย
จำปี จำปีไหนดูหน้าจำปีสิ จำปี
จำปี
6ปี
ทุกตัวมีชื่อหมดครับ
อุ้ยดูนี่นมแค่นี้เองกว่าจะได้
มีช่วงดราม่านิดนึงซาบซึ้งครับกับการ
โอ้เหมือนข้าวเลยเนาะ
คุณค่าของนมต้องกินนมให้หมดเนาะ
ทุกคนเลยเหรอ
เนี่ยแต่ละตัวครับเขาก็จะ
อันนี้อายุเท่าไหร่คะนี่ เอาเท่ากันโอ้ตัวใหญ่มากครับ6 ปี
อายุ 6 ปีขึ้นเนาะเป็นคุณแม่
มี
นะมีวันเดือนปีเกิด
เขามองไม่เห็นหรอครับมันมีไหมวันเดือนปีเกิด
มีประวัติ
อ๋อตัวนี้ก็จะรีดเหมือนกันใช่ไหมรีดนมอ๋อ
ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตครับที่เขาให้คุณค่ากับเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ซาบซึ้งครับซาบซึ้ง
นี่ไงใกล้ๆนี่ครับตรงศาลา
รีดนมหรือให้นมคะพี่สอง
ต้องเหมือนกัน
ตรงนั้นก็เหมือนกันค่ะ
ครับ โอ้เยอะแยะเลยครับเนี่ยหมุนเวียนกันขึ้นมา อันนี้สำหรับนมงัวนมหมดเลยชื่อจำปีตอนนั้นชื่ออะไร บุญรอด
อันนี้เป็นแม่คนนะนี่
มีชื่อ 6 ปี แม่คนอะไรเจ๊ครับอันนี้พี่เขาบอกว่าก็จะหมุนเวียนกันเขาจะได้ไม่เครียด เข้ามาล็อกตรงนี้จะมีล็อกของเขาไว้ ตอนนี้กำลังมีท้องอยู่นะครับ ตาครับจำนวนที่ได้เท่าไหร่นะคะพี่ร้อยนึง ต่อวันต่อตัวต่อวันโอ้
ยาวนานนิดนึงครับกับประสบการณ์ที่เราเองก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเลยกับการ
นี่กว่าจะได้ครับ ไหนอ๋
รีดนมวัวกว่าจะได้เนี่ย
อนี่ไง บีนี่ไงเยอะๆ แต่ว่ากว่าจะบีบได้
โอ้
วันนี้ก็เป็นมุมที่เขาจัดไว้ให้นะครับความโชคชัยโอ้โห วิวสวยข้างหลังเป็นภูเขาแต่ว่ามองไม่เห็นหรอกตามาแล้วบี take a photo ตา
โอเคถ้างั้นขอรวบรัดตัดตอนเลยกันละกันนะครับเก็บภาพเนี่ยความประทับใจความสนุกถ่ายภาพกับคุณพ่อคุณตาธงนะครับแล้วก็ถ่ายภาพหล่อตัวเองถ่ายภาพคู่ต้องไปเที่ยวกันนะครับ
นักแข่งประจำหมู่บ้านกำลังจะลงไปแล้วนะคะ เบอร์1คุณทอสไปแล้วค่ะ เออ เด็ก3คนนะ มีลูก3คน
ได้เวลา adventure นะครับสวมวิญญาณของการเป็นนักแข่งการขับรถโกคาร์ทครั้งแรกของเราที่นี่ เขาใหญ่สปีดคาร์ทเดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดยังไงค่าตั๋วยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำมากๆเลยนะครับสนุกมากๆขอบคุณมิสเตอร์ทอดนะครับที่ พาเล่น กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่เราก็ไม่เคยเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลย ไปดูกันว่าจะฟินขนาดไหน ไปลองกันนะครับทุกคน มันไม่มันก็ฟังจากเสียงมาดามเอมมี่ได้เลยนะคะว่ามันจะขนาดไหนนะครับแล้วผลออกมาก็คือมิสเตอร์ทอสครับเป็น number one เรา number two และเบียงก้า number three ครับ
โอ้ครับที่นี่ครับดินเนอร์ของเราคืนนี้ ที่ บาเตอร์เซโน แม่บอกว่าไม่แต่ใจอะมันอยากครับไป โอเค บรรยากาศข้างในครับ เป็นบรรยากาศแบบลาน
โอเคเราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับเราจะดินเนอร์กันที่นี่ก่อนกลับอุดร
เดินขึ้นแบบนี้ครับ
ที่ร้านมาสเตอร์เซโน ก็เป็นร้านแบบบรรยากาศชิลๆนะครับ แล้วก็รับธรรมชาติเต็มๆเลยนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ลองแวะกันเข้าไป ถ่ายรูปมีน้ำด้วย เขาก็ทำเป็นโซนนะครับ
ข้างล่างเป็นคาเฟ่
ตอนเรามาดูหน้าตาอาหารครับ เครื่องดื่ม ไก่ทอด สลัดอกไก่ อันนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> สปาเกตตี้เส้นดำ อาหารก็จะแนวประมาณนี้นะตาธง ถ่ายรูปหล่อเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆนะได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานกับการกินนอนเที่ยวที่เดียวจบกับเรานะครับ แล้วครั้งหน้าจะพาเพื่อนๆไปกินไปนอนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย